สวัสดีค่ะทุกคน หาอยู่หากินกันนะคะ ชาวไร่ชาวนานะคะ วิถีชาวนาบ้านเรานะคะ ทุกคน วันนี้ก็พามาชมทุ่งข้าวเขียวๆนะคะ นี่ก็จะเป็นนาของน้านะคะ เป็นช่วงตอนเย็นๆนะคะ ก็พามาให้ชมกันนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนาสีเขียวนะคะ เขียวขจีไปหมดเลยนะคะ ทุกคน เห็นแล้วก็สดชื่นสบายตาด้วยนะคะ ข้าวก็ได้สักประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ของเรานะคะ ตอนนั้นนะคะก็จะมีต้นผักหวานนะคะ ผักหวาน ซึ่งเราก็มาเก็บผักหวานกันนะคะ ก่อนหน้านี้ แล้วก็ข้าวของแม่ก็เกี่ยวไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ผักหวานก็จะมาเก็บที่หลังนะคะ เก็บที่หลังตอนเกี่ยวข้าว ตอนนี้ก้า อ่า กิ่งก้านหรือว่ายอดเขานะคะ เริ่มจะ อ่า ปริแล้วก็แตกยอดอ่อนค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เลยมาเก็บนะคะ เดี๋ยวเกรงว่าจะกิ่งหรือว่ายอดเขาจะแก่นะคะ แก่ไปกว่านี้เขาก็จะไม่ ไม่ค่อยน่ากินนะคะ เราก็เลยมาเก็บ เก็บมาแกงกันดีกว่านะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นยอดของฟักทองค่ะทุกคน ฟักทองนะคะ ที่นาที่ไร่ของเรานะคะ ที่ปลูกไว้ตอนนี้ก็ใบเริ่มเยอะแล้วนะคะ ใบก็กำลังสวยเลยนะคะ ใบเล็กๆนะคะ ใบยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็เริ่ม เริ่มที่จะ เอ่อ เลื้อยแล้วนะคะ ตัวฟักทอง นี่ก็จะเป็นบวบค่ะ บวบที่เราปลูกไว้ในไร่ในสวนในนาของเราเช่นเดียวกันค่ะ ได้มีลูกให้กินกันแล้ว ลูกก็กำลังอ่อนๆเลยนะคะทุกคน แต่ว่าก็จะมีลูกใหญ่นะคะ เป็นบางลูกนะคะ ที่พอจะเด็ดนำมาต้มจิ้มน้ำพริก หรือว่านำมาผัดได้บ้างแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมนึงนะคะ อีกด้านหนึ่ง เขาก็จะออกลูกนะคะ ออกผลให้เราได้กินกันนะคะ ดูแลเขาดีเขาก็จะออกผลออกลูกให้เรากิน ก็นี่ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคน มีจั่นหลายจั่นเลยนะคะ แต่ว่าลูกนะคะ ลูกของเขาก็บางลูกก็ติดนะคะ บางลูกก็ไม่ค่อยติดนะคะ เราก็จะเก็บบวบนะคะ ไปสักสองลูกนะคะ ไปจิ้มน้ำพริกนะคะ ไปต้มจิ้มน้ำพริกที่บ้านกันนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ